คุณผู้ชมคะต้นทุนจากการผลิตและเลี้ยงโคนมที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้สหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัดรวมถึงผู้ประกอบการนมโรงเรียนเตรียมเข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขอปรับขึ้นราคานมโรงเรียนหลังจากที่พวกเขาเริ่มแบกรับต้นทุนไม่ไหว แม้ว่าตอนนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจะขายน้ำนมดิบได้ในราคาที่สูงขึ้นอีกกิโลกรัมละ2 บาท 25 สตางค์ตามประกาศคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมหรือว่ามิลค์บอร์ดค่ะแต่ว่าในเดือนดีคำซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมชาวตำบลหนองโพอำเภอโพธารามและสมาชิกของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์เขายังกังวลกับความไม่มั่นคงในอาชีพทำฟาร์มโคนมซึ่งมีการสืบทอดกิจการต่อมาจากรุ่นพ่อค่ะ ที่บอกว่ากังวลเพราะว่ารายได้จากการขายน้ำนมดิบในแต่ละเดือนถูกนำไปใช้หมุนเวียนภายในกิจการฟาร์มเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้เท่านั้นแต่ว่าการพัฒนาและปรับปรุงฟาร์มในแต่ละเดือนมันก็ต้องอาศัยเงินจากการปันผลของสหกรณ์ค่ะแต่ตอนนี้กลับพบว่าสหกรณ์มีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายต่อเนื่องมานานกว่า8 เดือนแล้ว ด้านประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีระบุว่าราคาน้ำนมพาณิชย์ที่ขายปลีกปรับราคาขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่านมโรงเรียนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของสหกรณ์กลับยังไม่ได้รับการพิจารณาปรับราคาเพิ่มทำให้ตอนนี้สหกรณ์ขาดสภาพคล่องเพราะว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นจากการรับซื้อน้ำนมดิบในตลาดที่ราคาแพงขึ้น
เฉพาะของหนองโพเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณ8ล้านบาทต่อเดือนนะครับที่จะต้องแบกรับภาระที่จะต้องสำรองจ่ายให้กับเกษตรกร หรือว่าจ่ายให้กับสมาชิกในตรงนี้เราแบกรับภาระไปแล้วนะครับ
ณ ปัจจุบันนี้ถือเป็นยอดสะสมอยู่แล้วประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่ยอดสะสมไปเนี่ยของสหกรณ์เนี่ยประมาณ40 กว่าล้านแล้วครับ
ด้านประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัดให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนรัฐบาลจัดสรรงบประมาณดำเนินการปีละกว่า 14,000 ล้านบาทค่ะแต่ว่าปัจจุบันมีการใช้จริงอยู่ที่ประมาณ 12,200 ล้านบาทยังมีเงินเหลือนะคะหลังจากนี้ทางชุมนุมสหกรณ์โคนมเตรียมขอปรับขึ้นราคานมโรงเรียนทั้งชนิดกล่อง UHT และชนิดถุงอีก46 สตางค์
เราไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ยื่นหนังสือไปที่เลขา คณะรัฐมนตรีครม.นะครับ เพื่อของบประมาณขอใช้งบกลางนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ขั้นตอนระหว่าง หางบประมาณเพื่อจะให้ครม.อนุมัติ แค่นั้นแหละครับ
ผลจากการประชุมร่วมกันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างผู้ประกอบการนมโรงเรียนสหกรณ์และสมาชิกชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัดค่ะเขามีมติว่าประธานชุมนุมสหกรณ์ทุกภาคจะเป็นตัวแทนไปยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินในวันอังคารที่ 6 สิงหาคมนี้เพื่อขอให้เร่งพิจารณาอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือเพราะถ้าปล่อยให้ปัญหาต้นทุนสูงแต่ว่าราคานมโรงเรียนยังต่ำยืดเยื้อแบบนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบกับการผลิตนมในแต่ละภาคส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ